ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม My Trip นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของกินนะครับ คือไอ้ลูกบอลลูกกลมๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะครับ นี่ ซึ่งแกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะแกะนี่ ครับแกะออกมามันก็เป็นแบบนี้เลย ซึ่งมันก็จะมีไอ้ก้อนตรงนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ มันคืออะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ที มี อ้าว
หาฟังยากอะเด็กตรงเนี้ย ยายมาเกิดแล้วมั้งเนี่ย
โอเค
ยายอายุประมาณสัก 6-7
โอเค ทั้งหมดก็มี1 2 3 6 อันนะครับ ถ้าเกิดรวมอันนี้ก็เป็น7อันนะครับ โอเค มันมีอยู่สีแดง สีแดง สีส้ม ส้มนี่ สีแดง ครับ สีแดง ส้ม สีเขียว สีเขียว มีสีซ้ำด้วย แล้วก็มีสีดำ แล้วก็มีส้ม ครับ โอเค เรามาดูเรื่องของ
ที่ว่าขี้โม้เท่าไหร่นะเออเรา
โอเค เรามาดูเรื่อง ข้างในกันดีกว่า
เรื่องจริงเออจะมาจริง
โอเค ข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ ซึ่งเรื่องรส
หน้าแรงแต่เอาเข้า
มันเป็นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ อร่อย ถามว่าอร่อยมันก็อร่อย ไปดูอันเลย นะครับ อืมครับ โอเค เรามาดูไอ้ส้มตรงนี้บ้างนะครับ ว่ามัน นะครับ รู้สึกว่าตรงส้มเนี่ย มันจะเป็นสติกเกอร์แถมมาให้เราด้วย นะครับนี่ genius สุดๆ อ่ะ กล้องร่วงโอเค เรามาดูส่วนของ ส้มกันบ้างนะครับ
ถามว่าถ้าเอากินข้าวสบายคุยกันหน่อยไหม
นี่ นะครับ
ไปสนทนาหรือหน่อยไหม
รสชาติมันก็ เดี๋ยว มันเหมือนช็อกโกแลตผสมส้ม เดี๋ยว มันเป็นช็อกโกแลตผสมส้มจริงๆไม่โกหก
ตอกติ๊กตอกเป็นกัน
โอเคแล้วไอ้ตรงส้มเนี่ยมันก็จะเป็นสติกเกอร์ เอาไว้ติดนะครับ เนี่ยตอนเด็ก ผมชอบเล่นแบบนี้มาก ผมชอบเล่นแบบแป๊บนึง
อาจารย์ที่ว่า
เนี่ยครับผมชอบมาวางแบบนี้แล้วก็เอามากินแข่งกับเพื่อนนะครับใครกินเสร็จก่อนก็ชนะนะครับ
ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรียกอะไรนะ
โอเคแล้วก็กิน
ศึกษาอะไรก็ยาก
โอเคแล้วก็มากิน
รู้ว่า
นี่ทำแล้วนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย